ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ ตัวนี้เป็นฝาจอนะครับ รุ่น ดีหน่อยนะครับแม่เหล็กจับไม่ติดนะครับ ตัวนี้นะครับ ฝาเบามากนะครับ เอาลองดูครับ นี่ครับตัวรีโมทนะครับ ใช้รีโมทกดดูภาพนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับ ดูความชัดแจ๋วนะครับ เขย่าไปครับ นี่คือรีโมทนะครับ กดดูภาพได้นะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์จะมีที่ชาร์จให้นะครับ มีที่สายชาร์จแล้วก็ฐาน9โวลต์ให้นะครับ แล้วก็จอแล้วก็ตัวรีโมทนะครับ นี่เป็นรุ่นแม่เหล็กจับไม่ติดนะครับ กดดูภาพครับ นี่นะครับ หงายฝานะครับ ไม่ทำงานนะครับหงายฝานะครับ เวลากดจะไม่มีภาพนะครับ ถ้าคว่ำฝาลงนี้นะครับ กดไปนะครับจะเห็นภาพนะครับ มาดูลูกใสครับ กดดูภาพครับ นี่นะครับ ดูที่จอนะครับ เห็นอะไรนะครับ ดูที่จอนะครับ ถ้าเป็นสีกระเบียวจะออกสีขาวนะครับ สีแดงเป็นสีขาวนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ดีมากนะครับแม่เหล็กจับไม่ติดนะครับ ผมจะตรวจแม่เหล็กให้ดูนะครับ นี่คือแม่เหล็กขาวขนาดแรงนะครับ บนฝาก็ไม่ติดนะครับ หงายฝาขึ้นมาครับ ไม่มีอะไรติดเลยนะครับ งานผ่านบ่อนนะครับ ตัวนี้ครับสุดยอดเลยครับ นี่ครับ ชุดหนึ่งก็จะมีอุปกรณ์ให้ครบนะครับ ที่ชาร์จแล้วก็จอแล้วก็ที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ จะมีที่ชาร์จจอชาร์จโทรศัพท์ให้ครบนะครับ ปิดเปิดตรงนี้นะครับ นี่ครับ ขอฝากสินค้าไว้อีกหนึ่งตัวนะครับ ร้านพันธกิจ เหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ